คำว่ามี อยากจะบอกว่ามีอะไรอยู่ที่ไหนให้เราใช้ there is there are ได้เลย แต่ถ้าเกิดของที่มีเนี่ยมันเป็นเอกพจน์ เราก็ต้องใช้ there is ถ้าเป็นพหูพจน์ใช้ there are แต่มากกว่า there is there are มันยังใช้กับ modal verb ได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น there will be there can be there could be there must be there has to be there have to be อุ้ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกแต่งประโยคกันนะคะ โจทย์แรกก็คือ มีแมวหนึ่งตัวอยู่บนโต๊ะ จะได้ว่าอะไรคะ แมวหนึ่งตัวเป็นเอกพจน์ก็จะได้ว่า there is a cat on a table แต่ถ้าเป็นโต๊ะที่เน้นย้ำและเป็นแมวที่เน้นย้ำเจาะจงว่าเป็นแมวตัวนั้นและโต๊ะตัวนั้น there's the cat on the table there's the cat on the table โจทย์ข้อสองมีแมวห้าตัวอยู่หลังผ้าม่าน มีแมวห้าตัวอยู่หลังม่านยูจะเลือกใช้ there is there are was were หรืออะไรดีคะ เป็นการมีที่เน้นย้ำว่าปัจจุบันนี้ มีไหมเอ่ย ไม่รู้มีไม่มี อ่ะ ลองแต่งประโยคค่ะ There are there are five cats behind the curtain เป็นผ้าม่านที่เราเจาะจงเห็นไหมว่าเป็นผ้าม่านยับยับตัวนี้ There are five cats behind the curtain the curtain แปลว่าผ้าม่าน แล้วนี่ช่วยครูส้มอยากจะขยายเพิ่มว่าผ้าม่านสีน้ำเงินจะว่ายังไง จะเอาคำว่า blue ไปไว้ส่วนไหนคะ เอาไปไว้หน้า curtain จะได้ว่า there are five cats behind the blue curtain สามสี่ there are five cats คราวนี้เราไม่ได้มองเห็นว่ามันมีจริงๆ แต่คราวนี้เราอยากจะบอกความชัวร์ว่ามันต้องมีแน่ๆเลย ไม่ได้พูดแค่ว่ามี แต่อยากจะแสดงความมั่นใจว่าต้องมีแมวห้าตัวอยู่หลังม่านสีน้ำเงินแน่เลย อยู่จะเลือกใช้ there อะไรคะ There must be five cats behind this blue curtain ใครตอบถูกคะคุณส้มพากรี๊ดค่ะ เก่งมากเลยนะ ดังนั้นพูดถึงเรื่องความชัวร์ there must be there must be นั่นเองค่ะ แต่คราวนี้อยากจะบอกว่าตอนนี้ไม่มีแต่จะมี นี่เล่นเรื่องอนาคตเป็น future tense อยากจะบอกว่าจะมีวันหยุดชดเชย จะมีวันหยุดชดเชย วันหยุดชดเชยก็คือ a substitute holiday หรือถ้าเกิดมันหลายวัน substitute holidays แต่คราวนี้อยากจะบอกว่าจะมีวันหยุดชดเชยหนึ่งวัน จะได้ว่าอะไรคะ There will be ยังไม่มีตอนนี้ใช้ there is there are ไม่ได้นะคะ There will be a substitute holiday สามสี่ There will be a substitute holiday ในไม่ช้านี้ soon นั่นเองค่ะ ต่อไปอยากจะบอกว่าจะมีการประกาศจากรัฐบาลเกี่ยวกับวันหยุดชดเชย ยากไปไหมคะ ไม่ยากไปอ่ะถ้าเกิดใครที่เริ่มไต่มาตั้งแต่step แรกๆ พอครูส้มตั้งใจเรียนตั้งแต่แรก ตอนนี้อยู่จะบอกว่าไม่ยากค่ะ มันท้าทายและหนูคิดว่าหนูทำได้ ใช่ไหมดังนั้น จะมีการประกาศครูส้มช่วย announcement การประกาศ announcement คำว่ารัฐบาล government government สามสี่